คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวของไคลี่ใน The Final Chapter ทุกความลับจะถูกเปิดเผย แล้วทุกคนพร้อมหรือยังคะ ที่จะเผชิญหน้ากับจุดจบที่ไม่มีใครคาดถึง ในตอนนี้ครอบครัวของไคลี่อยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง พฤติกรรมของไคลี่ยิ่งนับวันยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ เขามักพูดถึงการปลดปล่อย และมีรอยแผลแปลกๆปรากฏบนร่างกายของเขา พ่อแม่เริ่มพบข้อความลึกลับที่ถูกเขียนด้วยถ่านบนกำแพงบ้าน มีข้อความว่า เขาจะเป็นของฉัน ข้อความนี้ปรากฏในทุกห้อง ไม่ว่าจะลบยังไงก็ลบไม่ออก ไคลี่เองก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ดวงตาของเขามักจะมีสีดำสนิท และในบางครั้งเขามักจะพูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเด็ก8 ขวบ ในคืนหนึ่งพ่อแม่ของไคลี่ถูกปลุกขึ้นมากลางดึกด้วยเสียงหัวเราะต่ำๆที่ดังมาจากห้องของลูก พวกเขารีบไปดูแล้วพบว่าไคลี่นั่งอยู่กลางห้องก้มหน้า รอบตัวเขามีสัญลักษณ์แปลกๆ มีรอยที่เขียนไว้บนพื้นด้วยเลือด ไคลี่เงยหน้าขึ้นมาและพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาว่า มันถึงเวลาแล้ว พ่อแม่ตัดสินใจสำรวจห้องใต้ดินอย่างละเอียดอีกครั้ง พวกเขาพบกับทางลับที่ซ่อนอยู่หลังผนังเก่าๆ ทางนี้นำไปสู่ห้องใต้ดินที่ลึกกว่าเดิม ในห้องนั้นพวกเขาพบโต๊ะบูชาที่เต็มไปด้วยกระดูกและวัตถุโบราณ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ บันทึกเก่าแก่ที่บอกเล่าเรื่องราวของชายในความมืด เขาเคยเป็นนักบวชที่ทรยศต่อคำสาบาน และทำพิธีกรรมต้องห้ามเพื่อแสวงหาอำนาจนิรันดร์ วิญญาณของเขาถูกสาปให้ติดอยู่ในบ้านหลังนี้ และเขาต้องการร่างเด็กเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้พ้นจากพันธนาการ ไคลี่ถูกเลือกเพราะเขาเป็นสื่อที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเขา พ่อแม่ของไคลี่ติดต่อไปยังบาทหลวงอีธาน ในคืนพิธีกรรม ทุกคนมารวมตัวกันในห้องใต้ดิน บาทหลวงเริ่มสวดมนต์ในขณะที่ไคลี่ถูกมัดไว้บนเก้าอี้กลางวงกลมพิธีกรรม เขากรีดร้องและดิ้นรนอย่างรุนแรง เสียงหัวเราะของชายในความมืดดังก้องไปทั่วห้อง เงาดำเริ่มปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ในครั้งนี้มันใหญ่และน่ากลัวกว่าที่เคย มันตะโกนด้วยเสียงก้องว่า ไม่มีใครขวางข้าได้ เด็กคนนี้เป็นของข้า บาทหลวงไม่ยอมแพ้ เขาใช้สมุดบันทึกโบราณที่พบในบ้าน เพื่อหาคำสาปและวิธีปิดผนึกชายในความมืดอีกครั้ง บาทหลวงต้องการให้พ่อแม่ของไคลี่ช่วยด้วยการพูดชื่อจริงของลูกชายซ้ำๆเพื่อย้ำเตือนตัวตนของเขาในช่วงเวลาที่วิกฤต เงาดำเริ่มล้อมรอบร่างของไคลี่เหมือนกำลังจะกลืนเขาไป พ่อแม่ต้องเลือกระหว่างสองทาง ระหว่างเลือกสละชีวิตตัวเอง หรือจะเลือกขังชายในความมืดไปตลอดกาล แต่ไคลี่ก็จะไม่รอด พ่อของไคลี่ตัดสินใจในตอนนั้นทันที เขากระโดดเข้ากลางวงกลมพิธีกรรม พร้อมตะโกนว่า ปล่อยลูกของฉัน เอาชีวิตฉันไปแทน ชายในความมืดหัวเราะอย่างสะใจ และเงาดำนั้นก็พุ่งเข้าหาพ่อของไคลี่ ในขณะที่บาทหลวงใช้โอกาสนี้ร่ายมนต์ปิดผนึกครั้งสุดท้าย เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วบ้าน ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง ไคลี่รอดชีวิต และพวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยหลังจากคืนนั้น บ้านหลังนี้ถูกเผาทิ้งโดยแม่ของเขา เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งชั่วร้ายกลับมาอีก ไคลี่เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วพึมพำกับตัวเองว่า แล้วเขาจะกลับมาอีก ไม่มีใครทราบว่าชายในเงามืดจะกลับมาอีกหรือไม่ และนี่คือบทสรุปเรื่องราวของ Kylie Trilogy และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ